สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่าย รายการที่จะทำให้เรื่องยากของกฎหมาย กลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณค่ะ พบกับดิฉันนะคะ วริศราวรรณเขจร และอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลค่ะ อาจารย์คะ คุยกันต่อเลย ค้างไว้เรื่องของตุลาการ อำนาจตุลาการคืออะไรคะ
ครับเราค้างกันที่เรื่องของตัวอย่างเรื่องการแบ่งเค้ก
ค่ะ
เรารู้ไปแล้วว่าอำนาจตุลาการคืออำนาจตีความกฎหมายจากตัวอย่างเรื่องของการขับรถ
อืม ค่ะ
นะครับในขณะที่ใช้มือถือแล้วติดไฟแดงอยู่ใช้มือถือได้ไหม นะครับทีนี้เรื่องการแบ่งเค้กนี่นะครับ ผมยกตัวอย่างนะครับ สมมติว่ากติกาในการแบ่งเค้กคือต้องตัดเค้กให้ประชาชนเท่ากัน และสมมติว่าผมเป็นรัฐบาล
ค่ะ
คุณเปิ้ลเป็นประชาชน
อืม
นะครับผมก็ตัดเค้ก ชิ้นเล็ก ให้คุณเปิ้ลส่วนผมเอาชิ้นใหญ่ไว้ แล้วก็ให้ชิ้นเล็กคุณเปิ้ลไปคุณเปิ้ลจะว่าไงครับ
ไม่ยอมเด็ดขาดอาจารย์ ทำไมมาให้เปิ้ลชิ้นเล็กนิดเดียว
กติกามันบอกต้องเท่ากันใช่ไหม
ค่ะ
แต่อย่างเงี้ยที่บ้านผมเรียกเท่ากัน
อืม
เนี่ยเท่ากันละผมตีความเองว่ามันเท่ากัน ทำยังไงล่ะทั้งนี้
ถ้างั้นก็ต้องหาเรื่องไปฟ้อง
ถ้าหากไม่มีศาลล่ะ
ถ้าหากไม่มีศาล
ก็ไม่มีศาลให้ฟ้องถูกไหมไม่มีศาลผมคนตีความ
อืม อืม ค่ะ
ที่ต้องมีศาลเนี่ยเพื่ออะไรครับก็เพื่อที่ว่าผมตีความซีซัวแบบนี้เนี่ยประชาชนก็ไปฟ้องศาลสิ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมฮะอันประชาชนเนี่ยจึงไปพึ่งศาลได้ถ้ารัฐบาลไม่ทำตามกฎหมาย
ค่ะ อืม
แล้วนี่คือเรื่องของศาลปกครองไง
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
อืม
ศาลปกครองเนี่ยคืออำนาจก็คือคอยตัดสิน ในเรื่องซึ่งประชาชนเห็นว่ารัฐหรือหน่วยงานของรัฐ ใช้อำนาจโดยที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือขัดต่อกฎหมายก็ไปก็ไปพึ่งศาลได้ซึ่งเราเพิ่งมีศาลปกครองนะครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์เป็นต้นมา
ค่ะ
ก่อนนั้นนั้นไม่มี นะครับ แต่ว่ารัฐบาลทำตาม รัฐบาลเนี่ยนะครับบางทีก็ทำตามกฎหมายทุกอย่างนะถูกต้องหมดเลย
อืม
แต่ตัวกฎหมายบางทีมันก็ผิดได้นะ
อืมค่ะ
คือถ้ามันขัดรัฐธรรมนูญไงมันก็ผิด
อืม ค่ะ
ดังนั้นต่อให้รัฐบาลทำถูกกฎหมายแต่ก็ไม่แน่นะ ว่ามันจะถูกถ้าหากกฎหมายมันผิด อันเนี้ยเป็นเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญครับ
อืม
ในการตัดสินว่ากฎหมายฉบับหนึ่งฉบับใดขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่ และถ้าเป็นเรื่องของประชาชนฟ้องร้องกันเองนะครับ
ค่ะ
ในเรื่องทางแพ่งทางอาญา อันนี้คือศาลยุติธรรมไงครับซึ่งแบ่งเป็นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกา
อืม
นะฮะมีสามศาลใช่ไหมฮะ
ค่ะสามศาลใช่
ศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญศาลยุติธรรม
ค่ะ
นะครับนอกจากนี้รัฐธรรมนูญก็ยังมีศาลทหารด้วย นะครับก็เป็นศาลเฉพาะไปนะครับในเรื่องที่เกี่ยวอำนาจของทหารภายใต้
อืม ค่ะ
กฎหมายต่างๆของทหารนะครับ แล้วจะมีศาลเฉพาะศาลชำนาญการพิเศษได้อีกนะครับก็ตามพรบจะจัดตั้งกันขึ้นมา
อืม ค่ะ
นะครับแต่จะมีกี่ศาลก็แล้วแต่เนี่ยเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ
อืม
ของแต่ละประเทศ นะครับอย่างของอเมริกาเนี่ยนะครับ Supreme Court หรือศาลสูงสุดของเขาเนี่ยคุณเปิ้ลรู้ไหม Supreme Court ของอเมริกาเป็นทั้งศาลรัฐธรรมนูญ เป็นทั้งศาลปกครองสูงสุดและเป็นศาลฎีกาอยู่ในศาลเดียว
อืม
เขาไม่ได้แยกออกมาของไทยเนี่ยเราแยกตั้งเป็นศาลเฉพาะ
ค่ะ
ขึ้นมานะครับคือศาลปกครองกับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยหลังจากรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ประกาศใช้ นะครับหรือตัวอย่างเรื่องของการแข่งฟุตบอล
อือฮึ
คุณเปิ้ลครับ
ค่ะ
เอาละ ผมเปรียบเทียบไปแล้วว่านักบอลก็คล้ายๆฝ่ายบริหารคือเตะบอลไปภายใต้กติกา แล้ว แล้วใครคือผู้ใช้อำนาจตีความกฎหมายครับในสนาม
ก็ต้องเป็นกรรมการ
อ่า กติกาคือห้ามแฮนด์บอล
ค่ะ
นะครับถ้ามือไปจับเนี่ยมันผิดกติกาแน่นอนแต่ถ้าเกิดลูกบอลมาโดนศอกอะ เรียกว่าแฮนด์บอลไหม นี่มันต้องตีความถูกไหมฮะ
อืม ค่ะ
เนี่ยกรรมการฟุตบอลเนี่ยคืออำนาจตีความกฎหมายนะฮะที่ใช้อำนาจในสนามเนี่ยกรรมการฟุตบอลก็คือศาลนั่นเอง
อืม
อ่ะแล้วใครเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ กติกาฟุตบอลมาจากไหน ฟีฟ่า
อืมค่ะ
เห็นไหมฮะ ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือฟีฟ่าฝ่ายบริหารก็คือนักบอลในสนาม ฝ่ายตุลาการก็คือกรรมการตัดสิน และถ้าเป็นระบอบประชาธิปไตย กฎหมายต้องมาจากประชาชนนะก็คือคนดูครับเป็นคนบอกกำหนดกติกา
ค่ะ
กำหนดกติกาให้ให้นักบอลเล่นนักบอลก็ต้องเล่นบอลตามกติกาเล่นผิดกติกาขึ้นมานะครับประชาชนก็ไปฟ้องฝ่ายตุลาการคือฟ้องศาลได้
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่าเราไม่อาจที่จะให้ ผู้ มีอำนาจถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้ง และมีอำนาจทุกสิ่งอย่างอยู่ในคนคนเดียวได้
อืมค่ะ
นะครับเราต้องแยกเป็นนิติบัญญัติบริหารตุลาการ
ตุลาการ
ประชาธิปไตยต้องมีกฎหมาย และอยู่ภายใต้กฎหมายก็ต้องแยกเป็นฝ่ายออกกฎหมายนิติบัญญัติ
ค่ะ
ฝ่ายบริหารก็ใช้อำนาจภายใต้กฎหมายนั้นและฝ่ายตุลาการก็ตีความกฎหมายและกฎหมายก็มาจากประชาชน
อืม
นะครับอันนี้ก็คือประชาธิปไตย นะครับเพราะเหตุฉะนี้นะครับรัฐธรรมนูญฉบับถาวรทุกฉบับ จะเขียนไม่มาตราหนึ่งเหมือนกันหมดนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับอยู่ที่มาตรา สามสิบเก้า วรรคสอง
ค่ะ
บัญญัติว่า ในคดีอาญา ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด ผู้ต้องหาคือในชั้นพนักงานสอบสวนใช่ไหมส่งฟ้องต่อศาลปุ๊บก็กลายเป็นจำเลย
ค่ะ อืม
นะครับหลักคือว่า ต้องถือไว้ก่อนว่าไม่มีความผิด
อืม
นะครับที่เราพูดกันว่าบริสุทธิ์อยู่จนกว่าศาลจะพิพากษานั่นแหละ
ค่ะ
ทำไมล่ะครับ อันนี้มันมาจากหลักการแบ่งแยกอำนาจนะครับ
อืม
เพราะอะไรฮะเพราะที่จับมาแล้วส่งฟ้องต่อศาลเนี่ยเป็นอำนาจบริหาร มีแต่ศาลเท่านั้นครับที่จะตีความ นะครับว่าที่ประชาชนถูกจับมา
ค่ะ
และส่งฟ้องต่อศาลเนี่ย
อืม
ผิดกฎหมายหรือเปล่า
อืม
เพราะประเทศไทยนั้นปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเราจึงต้องมีหลักการแบ่งแยกอำนาจและดังนั้น จึงต้องมีฝ่ายตุลาการและดังนั้น ประชาชนนะครับถึงแม้เป็นจำเลยในศาลแล้ว ก็ยังไม่ผิดจนกว่าศาลจะพิพากษานี่คือหลักการแบ่งแยกอำนาจนะครับ
ใช่ อาจารย์ค่ะแต่ว่าถ้าศาลตัดสินผิดล่ะคะใครจะมีการถ่วงดุลศาลได้
อืม โอ้โหคำถามนี้ดีจริงๆแต่เวลาหมดแล้ว ต้องไปต่อคราวหน้าละ
งั้นต้องติดตามในคราวหน้านะคะและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของรัฐธรรมนูญไทยเข้าใจง่ายในวันนี้ค่ะวันนี้ดิฉันและอาจารย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ